เฮ้ย เมื่อกี้ปากห้อย Good morning ชาวโลกครับ ฉันรู้สึกปวดคอนิดหน่อย เออแต่ว่าวันนี้ดีที่ว่าไม่ต้องทำอะไรอุ้ยแม่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่อย่าเสียงดังพวกมันอย่าเสียงดัง
กิจกรรมยามเช้าของผมวันนี้หลังจากตื่นพอเสียงโหยหวนของน้องภูมิโหยหวนตอนเช้า มักจะมีให้ได้ยินเสมอ เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบโหยหวนนะฮะเล่นกับโจโจ้แกล้งกันร้องกรี๊ดนะครับเมื่อคืนผมแม่งนอนตีห้ากว่าเกือบหกโมงสองวันก่อนมันนอนอย่างเดียวใช่ป่ะมันกดทับตรงนี้เว้ยเออด้านข้างอ่ะสองข้างเลยอ่ะแล้วก็ตรงกลางก็คือนอนพลิกไปพลิกมาจนแบบพลิกหมดแล้วอ่ะเท่าที่มันจะพลิกได้ที่มันจะไม่ไม่ไม่ปวดอ่ะนี่นอนทับจนแบบแค่นอนทับลงไปแม่งไม่สบายแล้วอ่ะ <coughs> รู้สึกไม่สบายตัวก็นอนไม่หลับแล้วลูกก็ปลุกแต่เช้าอีกเมื่อวานอาการดีขึ้นแล้วครับตอนช่วงค่ำๆแต่ทีนี้ก็ยังเจ็บคออยู่กินยาแก้อักเสบไปแล้วเปลี่ยนผ้าปูแล้วเพราะไข้ไม่มีทำไงดีทำไมมันมันดูใช้ชีวิตยากจังเลยหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
มื้อเช้าเนี่ยครับ เครื่องปลาหมูสับเล็กแห้งไม่งอกแบบยำ วันก่อนมีน้องถามในแชทว่า เฮ้ยพี่ผมอยากลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบรสพี่ ผมจะต้องปรุงยังไง ก็ลองดูครับ สูตรหนึ่งสองซ้ำน้ำตาลหนึ่งน้ำปลาซอง แล้วก็มะนาวซ้ำมะนาวก็คือรสเปรี้ยวนะ น้ำส้มมะนาวอะไรก็ได้หมด ทีนี้ถ้าอยากมันน้อยมันมากก็ไป adjust ตามท่านว่าเลย แต่มันก็คือหนึ่งสองซ้ำครับทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนยำอะครับ อ่ะซิมเบิงซิเอ๊ะทำไมมุมกล้องมันจะล่างก็ไม่ล่างจะบนก็ไม่บนเอางี้คีบขึ้นมาคงพอดี เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์มีคนทวงแล้วว่า unbox หลุยส์วิตตองอยู่ไหนเนี่ยแหละอยู่มาวันนี้เนี่ยแหละที่มา unbox วันนี้เพราะว่าเมื่อวานถ่ายงานครับทีนี้พอถ่ายงานโฟกัสมันก็จะแบบว่าหลุดๆนิดนึงพอกว่าจะถ่ายงานเสร็จบรรยากาศมันก็จะแบบซึมๆไปแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราไปอีกวันก็ได้ ซึ่งถามว่ากูทำได้ยังไง ในการที่เฮ้ยซื้อของที่ชอบมากๆมาแล้วก็เฮ้ยไม่ไม่ไม่แตะต้องมันพวกนายลองมีรายการตู้ดีเรกดูสิ ฉันชินแล้วแหละ ฉันกองมันไว้เป็นเดือนๆ โดยที่ไม่แตะต้องมัน <laughs> อ่ะ นี่ข้าวเช้าของเรา อ้าม อืมว้าอะไร พามาดูคนอื่นเขากำลังทำอะไรกัน
เฮ้ย สอดแนม
ทำอะไรล่ะฮะ
ไม่บอก
เฮ้ย
ความลับ
คือขนมอะไรอ่ะ
ให้ถ่าย
แครอทเค้ก
ดู texture อย่างนี้เหนียวยืดยืด
ไม่ ไม่ใช่แครอทเค้กโมจิ
ไม่ใช่
ต้องใบอ่ะ เค้กเหรอ
มีคำว่าขนม
โอ้ ขอบคุณมากเลย
<laughs>
เฮ้ยพี่จอดนั่งวาดรูปดีกว่า วาดรูปไปกินข้าวไป ช่างเป็น Tuesday ที่ very good อะ
โอ้ถ้าฉันมี Mac นะ มันคงดูดีมากๆแน่ๆเลย Mac สิบสี่นิ้วโอ้ถ้ามันวางอยู่ตรงนี้มันคงรู้สึกดีมากแน่ๆเลยนะโอ้เอื้อมมือไปจับสิโอ้มือฉันทะลุโอ้มือมือฉันทะลุ Mac มือทะลุ Mac ดูดีเหมือนกันนะแต่ราคามันไม่น่ารักเลยมีสาย เอส ดี card อยู่ตรงนี้ด้วยได้แต่เพ้อฝันจินตนาการในโลก เอ อาร์ อ่าไหนขอจับคีย์บอร์ดหน่อยสิอ่าคีย์บอร์ดโอ้เหมือน mechanical เราเลยโอ้เราจับเข้าไปในจอแล้ว โอ้โหเสียงเหมือน spacebar คีย์บอร์ดเก่าเราเลย เพอเจอร์ไม่มีที่สิ้นสุด
จากวันนั้นหัวใจรู้สึกเอง เรียบร้อย กูไม่น่าร้องเพลงไปด้วยเลยต้องเป็นเพราะเพลงแน่ๆเลยว่ะโอ้กินข้าวเสร็จแล้วขอเปลี่ยนบรรยากาศบอกโจทย์วาดแรกกันสัตว์เลยแล้วกันเพราะพี่จอร์จวาดเสร็จแล้วโอ้วันนี้แบบตื่นมาแล้วก็เคลียร์ task เร็วมากเลยว่ะโจทย์วาดแรกกันสัตว์ได้แก่ ทวนเข็มผู้แดงนาจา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 ซึ่งของพี่จอร์จก็เป็นแบบนี้ครับกินกาแฟไปชมภาพไปวาดเร็วมากก๋วยเตี๋ยวยังกินไม่เสร็จเลย โอ้ โอ้ มาแล้วใจมาแล้วเปิดกระเป๋าแล้วปามา
ง่า
ฮ่า โอ้โหนี่คือคลิปวิดีโอ unbox โอ้ตอนนั้นทำไมหัวฉันดำหลุดเงาแน่เลยไม่เป็นไรให้ดูแค่อันนี้พอมีสติกเกอร์มาให้
สองร้อยปี ครบรอบสองร้อยปี
ที่สำคัญคือมีหนังสือมาให้ด้วย
ใช่ กลับด้าน
โอ้รู้สึกดีว่ะหนังสือมันทำให้รู้สึกดีเลยอ๋อแล้วก็มีน้ำหอมมาให้ซึ่งก็คงเป็นน้ำหอมผู้ชายที่คุ้นชินกับการแกะกล่องอยู่แล้วโอ้เขาห่อมาด้วยนะเนี่ยก็จะมีอะไรอะการ์ด
ให้เราไปเขียนเอง
อ๋อเพื่อเราจะเอาไปให้ใคร
อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนให้ที่รัก
เออขอบคุณมากเลยครับ และนี่ก็คือกระเป๋าของเราเราซื้อกระเป๋าผ้าหลุยส์วิตตอง
โอ้ยทุเรศจริงๆ เป็นกระเป๋าที่ไม่มีซอง
ไม่ไม่ถึงกับทุเรศ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออไม่ถึงกับทุเรศ
เอากระเป๋าสวยไม่แต่มันไม่ใช่กระเป๋าไง มันคือถุง เขาเรียกว่า dust bag
โอ้ dust bag ก็คือกันฝุ่น
ใช่
นี่
น่ารัก
ข้างล่างเป็นยาง
ใช่ ส่วนนี้จะเป็นยาง แล้วก็มีลายลายรอยกรีดกรีดลายลาย
แล้วก็มีที่ห้อยป้ายสีส้มเขียวซึ่งก็รู้สึกว่าที่ชอบอันนี้นะคือมันหลายสีมากในที่เดียวเนี่ยมันได้ทั้งโมโนแกรมน้ำตาลแล้วก็โมโนแกรม
นี่ ดำเทา อันนี้ก็คือกระเป๋าผู้ชายเลย
ใช่แล้วมันก็สามารถที่จะทำการ
สะพายข้าง
เพิ่มโอ้คู่กับบ็อกเซอร์เลยนะจอร์จ
<laughs>
แล้วก็บีบลงตรงนี้
เอ้ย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 
แล้วก็นี่ทำเป็นอย่างนี้ได้เอ้ยทำไมหักเงี้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยตั้งสติก่อน เออ อ่า โอเค
นี่เป็นกระเป๋าแบบนี้ได้น่ารักดีอ่ะน่ารักไหมแม่แห้งมาดูกระเป๋าฉันสิให้แห้งลองถือเลยแห้งมันก็จะบอกว่าหุ้ยเหมาะกับฉันมันก็จะทำท่าเอาไป
เออ พี่ก็จะพูดเหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวสูให้หรอขอบคุณ
ดูเดาไว้ไม่มีผิดเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
อืมดูเสียงมันพูดกับผัวยังไม่ได้เบอร์นี้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เคยได้ยินพูดกับพี่นนท์อย่างนี้นะ
อืม อันนี้ประมาณเบอร์เก้าอะพูดกับผัวยังแค่เบอร์สามเองนะ
พี่นนท์ยังไม่ซื้อให้ไง
<laughs>
โอ้โหแล้วดูนางแบบดูชุดนางแบบ
โอ้โหเมื่อกี้ชุดนายแบบก็บ็อกเซอร์เหมือนกัน
เยี่ย หลุยส์วิตตองจะต้องร้องไห้ เห็นชุดนี้ก็ไป ยาย่านี่ทาร่าค่ะขอดูข้างในหน่อยดิ
มันน่ารักตรงที่มันแบบมันติดมาเป็นอันนี้ได้ข้างในไม่มีอะไรข้างในเป็นผ้า
อื
ไม่ใช่หนัง
ม
แต่ก็โล่งๆดี
ผ้ามัน ลื่นมากเป็นสัมผัสที่ดีมากเวลาเราล้วงของหาของในนี้รู้สึก exclusive และแบบพรีเมียมมาก
ดมสิดมดมดม
อื
กลิ่นใหม่
มซิปก็สีดำ
ฉัน ฉันชอบเวลาที่พอมันพับแล้วมันเหมือนเรากินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เออตอนแรกฉันคิดถึงเฟรนช์ฟรายตอนฉันเห็นอันนี้ฉันฉันก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดไหมฉันไม่กล้าพูด
ใช่ฉันคิดถึงเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ตรงเส้นๆสีเหลืองเนี่ย
อืมเธอจำได้ไหมที่โรงเรียนเธออะที่บอเวย์อะแล้วเราไปสั่งไอ้เฟรนช์ฟรายกดๆอ่ะแล้วมันจะมาด้วยแบบทรงเนี้ยอันใหญ่ๆอ่ะ
เฟรนช์ฟรายกดกด เออ ใช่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 
เป็นพวกกล่องนักเก็ตกล่องเฟรนช์ฟรายสมัยก่อนอะเออที่แบบไซส์ใหญ่แต่ไม่ใช่จัมโบ้
ใช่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  อืม
กล่องขนมน่ารัก
ฉันชอบตรงที่มันเป็นอะไหล่สีดำด้านทุกอย่างเลย
Night Package Black Edition
ใช่ใช่ใช่
รถ
นั่นรถ
อ่ะ
มันดำด้านหมดเลย
ใช่คือกระเป๋าผู้ชายมันจะเน้นแบบอย่างเงี้ยแหละหรือไม่ก็แบบสีเงินแบบเงาเงา
อืม แต่เธอเวลาเธอใช้วางที่พื้นเธอต้องระวังตรงนี้ดำหน่อย
เออเดี๋ยวฉันจะพกเอ่อผ้ากับแอลกอฮอล์ไว้ในกระเป๋าเพื่อที่จะว่าฉันจะวางตรงไหนฉันจะเช็ดแอลกอฮอล์ทุกที่ก่อน
อาจารย์ที่มหาลัยฉันใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเวลามาถึงห้องอาจารย์ก็จะแบบเอาของมาวางปุ๊บแล้วค่อยเอา
อ๋อ
ใช่ปูผ้าก่อน
กระเป๋าวาง
ไม่แต่
แล้วค่อยวางกระเป๋า
ฉันเป็นฉันเป็นโรคนั้นอยู่แล้วแต่อันนี้ฉันไม่ได้วางเองถ้าอย่างปกติอะพี่ก็วางมือถือพี่ก็วางอย่างนี้
แต่กระเป๋าอ่ะเขาจะบอกว่าที่รักฉีดแอลกอฮอล์ลงหนังไม่ได้นะ
ได้เลยครับ
จะฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือก็ฉีดให้ไกลๆอย่าให้ละอองโดนกระเป๋าแล้วก็ถ้าที่รักจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดไอ้ตัวเหลืองๆอ่ะที่รักต้องฉีดลงผ้าแล้วค่อยเอาผ้ามาเช็ดอย่าให้โดนหนังมันโดนมันโดนหนังไม่ได้เลยแอลกอฮอล์
โอเค ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ดีดี
เฮ้ย
วันนี้สะพายกระเป๋าใบนี้ก็จะต้องหันด้านนี้ให้ทุกคนเจอเจอใครต้องหันกระเป๋าด้านนี้นะ
เอามา
นี่เป็นเทคนิคการสะพายกระเป๋าอ่ะบอก
แม่แห้งแกล้งจอด
สมมติเวลาฉันเจอเธออ่ะเจอสวัสดี
เอามา
สวัสดี
เอามา แม่แห้งแกล้งจอด
ไอ้ขี้ฟ้องเหรอ
ใช่
ใช่ด้วย
ชื่อน้อง ชื่อน้องเฟรนช์ฟรายแล้วกันคนเนี้ย
เออชื่อเฟรนช์ฟรายไป
กิน
เวลาแบบเอ้ยกระเป๋าหาไม่เจอถามว่า
เฟรนช์ฟรายอยู่ไหนวะ
เฟรนช์ฟรายอยู่ไหนขอขอแบบอ๋อมันเอาสายใยออกไม่ได้ มีความแบบอยากถือแบบนี้อย่างเดียวปุ๊กปิ๊ก
เออถ้าเป็นผู้หญิงแต่ว่าแต่ว่าถ้าพี่จอยปรับให้มันปรับได้หลายรูอะจิ๋วว่า
เออ อ๋อมันสั้นกว่านี้ได
พออันนี้มัน้สั้นมากๆอะแล้วเราสะพายไหล่เดี่ยวได้จะสวยกว่า
เออมันจะดูผู้หญิงนิดนึงเนาะ
อ๋อขี้เกียจปรับคืน
เอ้ยเดี๋ยวปรับคืนให้
คือมันก็จะดีไงใช้ได้ทั้งจิ๋วจอร์ดและจอยใช่ไหม
ทำไมมันสามสามชื่อเลยวะ
มันจะคุ้มนะแทนที่จะใช้คนเดียว
ใช่ เออเขาจะไปทะเลเดือนหน้าพอดีเนาะ
แม่ครับทุกคนลุมแกล้งจอร์จ
ไม่
ทุกคนลงแกล้งจอร์จครับแม่
เราตัวใหญ่กว่าเขาให้เขาแกล้งได้ไง
ก็ ลงแกล้งจอร์จครับ
อ่าบูลลี่อ่ะโดนบูลลี่
เออใช่ครับ
อิสระกับกล่องของเขาอิสระรู้สึกดีขึ้นแล้วไหนๆกำลังมีแรงเหลือก็แกะกล่องซะหน่อยนะฮะก่อนที่จะไปนอนกลางวันโอ้โลโก้น่ารักจังเลยอ่ะชอบชอบสีอะไรอย่างเงี้ยร้านเบกี้ส่ง soft cookie เป็น box set มาให้ลองทานมีหกรสครับชุดหนึ่งก็อยู่คนละราวๆประมาณสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทนะบอกแช่ตู้เย็นก่อนเนื้อจะหนึบขึ้นเพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นของร้านอยู่คือ box set หกชิ้นรวมส่งปกติสองร้อยเจ็ดสิบห้าลดเหลือสองร้อยยี่สิบ unbox อะไรบอกให้ซื้อก่อนยังไม่เห็นของ <laughs> ยังไม่เห็นของนะฮะบอกมีหกรสนะมีมัทฉะ white red velvet ทีรามิสุ s'more แล้วก็มีบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลต chunk อืมโอ้ experience ดีจังเลย โอ้โหเฮ้ยมันดูดีนะดูดีมากเลย ชอบอะไรอย่างนี้จัง โอ้มีไหนอีก โอ้ อิสระจัด red velvet ก่อนเลยดูน่ากินมากเลย red velvet เป็นคุกกี้นะแต่หน้าตามันเหมือนแบบเหมือนผลไม้อ่ะเหมือนเห็ดอ่ะอันนี้มันดูน่ากินมากเลย velvet ชีมันติดแบบม่วงๆนิดนึงนะ อืมอ้าปากเคี้ยวได้ไม่เต็มที่ยังเจ็บตรงนี้อยู่อืมมีครีมชีสข้างบนอืมดีอร่อยพูดได้แค่นี้แหละอยากได้อยากโดนไปลองกันเลยแต่ละเดี๋ยวเอาที่เหลือไปแช่ตู้เย็นก่อน
แห้งเรียกมาดูปีศาจ นี่คือปีศาจชัดๆเลยอ่ะอุ้ยมันมันมันอู้อู้
ดูเหมือน
ทำไรขนมปังเหรอ
ดูดิ
อู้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 รังเอเลี่ยนข้างในนั้นอู้
ใช่ ดูดิ
อู้โอ้ยคนกลัวก็กลัวตายห่าเลยเนี่ย
ยี
โอ้แต่ว่าดูดูในมุมมันเป็นขนมแล้วมันดูแบบเออมันมีคุณภาพว่ะ
ดูด
ว้า
ิ น่ากลัวอยู่
น้ำตกใยไม้เหมือนโลโก้พวกแบบ black metal เลยอะ
อย่า อยู่ดีมีเพลงประกอบ
อืม
อันนี้ก็คือ
พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้แห้งทำอะไรแห้งไม่ยอมบอก
เหมือนเหมือนไอเนี้ย Stranger Things อะ
เออ Stranger Things เหมือน
เออว่ะ
symbiote นะไอ้วีนอมอะ
เออวีนอม
ที่มันมาห่อห่อ
อันนี้คือจะทำขนมปังคือตอนแรกไม่อยากบอกเพราะว่ากลัวว่าบอกไปเลยว่าทำไม่สำเร็จ
เดี๋ยวมันไม่ ออกมาไม่เหมือนที่บอก
กูเลยยังไม่กำหนดชื่อ
ใช่
เดี๋ยวกูทำเสร็จก่อนกูค่อยรู้อ๋อกูทำอันนี้
เออ
ทุเรศ
คือถ้ามันไม่สำเร็จก็จะได้ลืมลืมมันไปลบลบลบ
เมื่อเช้ายังไม่บอกด้วยซ้ำว่าเป็นขนมปังเพราะกลัวไม่เป็นขนมปัง
เออ แล้วนี่ทำอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบ่งเป็นเก้าอันเก้าเก้าชิ้นเก้าชิ้น
อันนี้คืออะไรฮวงจุ้ยเหรอ
ไม่จะทำเป็นเก้าเก้า
ทำไมวะทำไมมันเป็นเลขเก้าวะทุกทีก็เห็นเอาแบ่งครึ่งอันนั้นทำอันนี้ครึ่งนี้ทำอันนั้น
ตอนนี้ทำไงต่อ
ไม่ต้องมาสัมผัสตัวกันนะ
ทำไงดีอะ
แม่แห้งจะเก่งจัง
ทำไงดีอะ
หลบหลังแม่ดีกว่า
แกล้งทั้งวันเลย
อืม
คือตอนแรกอะวันเกิดพี่นนท์แล้วเขาอยากได้ขนมปังเป็นของขวัญวันเกิดฉันก็เลยพยายามจะทำ
ฉันก็เลยพยายาม
ไม่ทันละ
โดยไม่รู้ว่าจะได้ไหม
กำลังเกิดพี่นนท์เลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้แหละวันไหนก็ได้
อ๋อ exactly คือวันนี้
ไม่เมื่อวาน
อ่ะ
ป่าวันนี้เริ่มทดลองทำสำหรับปีหน้า
อ๋อซ้อมไว้ก่อนเลย
เออ
เอาไว้ปีหนึ่ง
เออ
ว่าเป็นคนใส่ใจนะ
ไม่ได้ให้เลทนะให้ล่วงหน้าปีนึง
อ่า
อืม
ตอนนี้เหมือนแป้งไอ้นี่เลยอะปลาต้องโก
อืม
ทำไมไม่ทำยาวๆก่อน
ยาวๆไงอะแม่อันเดียวเหรอนี่ไงเราก็ยาวอย่างนี้ป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวไม่ได้เอาใหม่
ทำไมไม่หารสามก่อนล่ะ
หนึ่งสองเอาโอเคโอเคโอเคสาม หนึ่ง แกล้งกูปะเนี่ย เฮ้ยไม่ตรงแล้วเนี่ยเส้นเยอะเลยอ่ะ
หารเก้าแล้วหารสามสิ
หนึ่งสองสาม
หารสามหารกี่ที
สามดิ
สอง
หารสามหารสองหารแค่สองที
ไอ้เขาหมายถึงเมื่อกี้หนึ่งสอง
อ๋อ โอเคเอาละเอาละ
คือมันต้องเท่ากันด้วยไหมเก้าก้อนเนี่ย
ถ้าเท่าก็ดีนะไม่เท่าก็ศิลปะแล้วได้เก้าแล้วแล้วก็นวดนวด
ยังดูแบบ on track นะยังดูเป็นขนมปังอยู่
ช่วยช่วยบอกด้วยเมื่อไหร่ที่มันไม่เหมือนนะช่วยบอกด้วย <laughs> กูได้พอ กูได้เลิกปาต้องโกงไหมครับ
เออแต่พอเธอยืดยาวๆมันเหมือนปลาต้องโก
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็หั่นโชะโชะโชะโยนน้ำมัน
ปอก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 อ่ะไปใช้ตอนทอด
ตั้งตั้งกระทะเลยตั้งกระทะใหญ่ๆเลย
พาน้องภูมิไปถ่ายรูปทำกินการ์ดลอตโต้คือถ้าถ่ายเองที่บ้านแล้วไฟมันไม่พอก็เลยแบบเออไปที่ร้านแล้วกันนะไปเสี่ยงกันตอนนี้คือเสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงอะไรนะเสี่ยงว่าร้านมันจะเปิดหรือเปล่าออกมาช้าไปหน่อย <laughs> ไป นี่ยังเปิดอยู่ครับไปเข้าไปเลยน้องภูมิ นี่
ประชุมเสร็จลงมาข้างล่างกลิ่นขนมปังนี่หอมคลุ้งไปทั้งบ้านเลยนะเนี่ยไหนดูสิ
อันหนึ่ง
โอ้
เป็นขนมปังปะล่ะแต่
ตั้งชื่อว่าขนมปังแล้ว
ใช่จริงๆมันต้องเป็นหมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตกแต่งหน้านิดนึงให้เหมือนหน้าพี่นนท์
เออ อ๋อมีไส้ไหมเนี่ย
ไม่มีอยากกินไส้ก็ไปผ่าแล้วก็ทา
ไม่มี
ปิ้งทาแยม
แยมเออ
โอ้ very good very good โอ้โหหอมมากเลย
ใส่เนย เดี๋ยวจะเอาเข้าอบอีกนิดนึงแต่ว่ามันหน้ามันเริ่มเข้มแล้วไงสีผิวเริ่มได้กับพี่นนท์ละ
อืมอืม
ก็ก็เลยจะปิดเดี๋ยวเดี๋ยวดำกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอบต่อนิด
เออ
อ๋อ
นึง
ไหนๆวันนี้พี่แกะกล่องแล้วพี่แกะของเล่นอีกสักกล่องดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งตามวะเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งตามวะโอ้ยโอ้ยโดนสิงเออเออเออตามมาตามมาโอ้ยมันเริ่มมันเริ่มหนักขึ้นว่ะโอ้ยมันเริ่มเดินยากว่ะโอ้ยโอ้ยจะออกจากบ้านไม่ให้ออกด้วยผียังไม่ได้ใส่รองตีนผีไม่ยอมให้ออกจากบ้าน
เพื่อนมันจะเปื้อน เท้ากูมันจะเปื้อน
นี่อะไรวะนี่ก็ปีโรดเอาไปแกะให้หมดเลยแล้วกันเอ้านั่นก็ปีโรดเอ้ยทำไมมันเยอะจังอะอึ๊บเอาไปเลยสี่อัน
ปีโลด อันเนี้ยมันมาจากร้านขายถั่ว
เอ้ยสลักด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมถั่วเม็ดใหญ่จังอะ
เขาเรียก magic bean อะ
เออ
ซึ่งพอไปปลูกแล้วมันโตขึ้นมามันจะเป็นแบบคำที่สลักไว้น่ารักดีงั้นต้องลองปลูกดูใช่มีกระถางมีอะไรให้พร้อมเดี๋ยวลองปลูก
เฮ้ยไม่เชื่อนะ อ่ะได้เดี๋ยวจะลองปลูกเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะขึ้นมาเป็นคำนั้นไหม
ใช่หรือว่าถ้าใครแบบอยากลองปลูกพร้อมกันอะไปได้เลย
เม็ดละสิบห้าบาทลองไปสั่งกันดูนะครับเอาชื่อพี่จอร์จไปสกรีนก็ได้ เออว่ะไม่เชื่อนะปลูกขึ้นมาเป็นคำที่เราสลักเหรอพี่ไปแกะกล่องก่อน
ครับหนึ่งสองสาม
แสงเยอะมากเลย
ไปใส่หน้ากาก เสร็จแล้วของสองพ่อลูก เสร็จแล้วของสองพ่อลูกเป็นไงเป็นไง
หน้าหนูจืดจืด
อะไรนะ
หน้าหนูจืดจืด
หน้าจืดจืดอะ
จอร์จี้กับพัสดุของเขาไม่ได้ unbox เยอะๆแบบนี้มาตั้งแต่โควิดไดอารี่ปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันมีแต่แกะของอันนี้คือเสื้อที่เราสั่งเองชื่อยี่ห้อ Surreal Shit สั่งมาจากร้านตาฉิน
Real shit
เออ
ชื่อมันเตะหูเหลือเกิน
นี่
อุ้ยน่ารัก
แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือข้างหลังเอาแล้วนะ
อ่าเก่งร้อยเนี่ย
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆ
อยากได้ก็ไปสั่งเอา
ใช่ครับไปบอกร้านตาฉินก็ได้กล่องที่สองอันนี้น่าจะ keycap มั้ง
ใช่หน้าตาแผงๆอย่างนี้มัน
เนี่ยเสียงเนี่ยใช่เลยเสียง keycap เลยฮะ อ๋อกรอบทะเบียน ฉันคือคนที่ซื้อกรอบทะเบียนก่อนรถยนต์อันนี้เดี๋ยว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 ให้ดูกรอบเนี้ยไปเจอโดยบังเอิญตอนนั้นที่ไฟแนนซ์ก็ยังไม่ได้ปล่อยผ่านนะคือพอคนเราจะซื้อรถเนาะคนเราก็จะแบบสายตามันจะสแกนไปหมดเลยแล้วที่ไปเจอกรอบอันนี้รู้สึกว่าเออมันสวยดีอ่ะเดี๋ยวจะไปทำกรอบทะเบียนรับทราบอยู่
ใช่ อะไร
แล้วอาจจะแบบว่าเปิด group buy pre-order สำหรับคนที่อยากยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์อย่ายึดคำพูดพี่จอร์จ
แต่ที่แน่ๆที่รับทราบต้องมีคืออันที่เขาไปดิวให้เมื่อวาน
อ่าอันนั้นเข้าสู่ที่ประชุมแล้วเป็นข่าวดีใหญ่หลวงรอติดตามฟัง Big News เลยถ้าเกิดเราสามารถไป collab ได้นะมันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากดีใจมาก
ใช่พี่เอาคอนแทคให้อ้วนละ แจ่มมาก
นี่กรอบทะเบียนก็โอเคอ่ะคือว่าปิ๊กป้องก่อนที่คิดอ่ะแต่ก็คือราคามันถูกอ่ะมันก็ดู
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยมั้ง
อ๋อของมันอยู่ข้างล่างอ่ะที่รักมันไม่จำเป็นจะต้องแบบสามพันกลัวโดนเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ดูสวยดีอันนี้คือต้องรอป้ายขาวก่อนคงยังไม่ติดหรอกพี่จะต้องเริ่มกลับมาแกะกล่องแล้วครับมันมีหลายอย่างมากที่ตกหล่นอยู่หน้าบ้านอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเราไม่อยากให้คลิปมันมีแต่การแกะกล่องพอมันหมักหมมไปเรื่อยๆมันเริ่มเกิดอาการของมันถูกลืมไปเลยอ่ะบางทีน้องเขาส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยน่านี่อันนี้ keycap จริงด้วย จี เอ็ม เค Red Samurai ไม่แกะแล้วกันเนาะขึ้นรูปเอาเป็นอีกหนึ่งตำนานของ จี เอ็ม เค อันสุดท้าย
ไอ้อันเนี้ยของเขาแหละ
อ่าอันนี้อ้วนจะชอบอ่านี่ค่อยเหมือนการแกะกล่องซะหน่อย
โอ้จริงๆอ่ะเขามีของแต่งบ้านเยอะเลยนะ
ถ้าอ้วนขโมยของพี่
ใช่บอกที่รักว่าฝากไว้บ้านเขาก่อนก็ได้
เอ่อโดของซาลามี่
ซาลามี่ใช่ ก็เดี๋ยวที่รักสร้างบ้านเขาค่อยเอามาคืนไงสี่ห้าปีเอง
หรือไม่พอเรามีบ้านปุ๊บมันก็จะเป็นบ้านของเราไง
ใช่
ของในนั้นก็คือ asset ของที่รักด้วยเช่นกัน
หุยใจดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยกล่องสวยนะเนี่ย
งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้าบ้านพี่ก็เอาไปตกแต่งได้เลยอะสิ
ก็ได้
เฮ้ยดาวสุดๆดาวสุดๆ
อืม นี่พี่ให้ อันนี้คือถ้าใครรู้จักหมาลูกโป่งมันคือ inspire มาจากของป๋าคูณนะครับป๋าคูณพี่จอชอบพี่คูณ ใครเห็นก็จะต้องอยากได้ ที่มั่นใจว่าอ้วนจะชอบมากนี่
จานข้าวก็ ดีๆนะมันดูแตกได้อะ
อ่าใช่ค่ะ มันแตกได้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย อุ้ยที่รักมันแต่งบ้านเขาสวยแน่ๆ
ใช่แล้ว
มันก็เหมาะกับฉันเหมือนกันนะ
ห้องเธอเต็ม
มันเหมาะกับฉันเพราะฉันเกิดปีหมา
อันนี้ลูกโป่ง
ลูกโป่งลูกหมาขี้ชัดเลย
ถ้าใครสงสัยว่ามันฟังก์ชันไหม
<laughs>
มันฟังก์ชันนะครับ มันเอาไว้ใส่กำยานต่างๆ เอาเม็ดกำยานเนี่ยใส่เข้าไปในนี้
อ่า
แล้วกำยานก็จะมีควันออกมา ควันแม่งจะออกตรงรูตูด
พรุ่งนี้พี่ไปซื้อกำยานเลย ไหนขอลองดูหน่อยสิเฮ้ยมันน่ารักมากอันนี้คือดี
ใช่ไหม
อันนี้คือแบบเหมาะที่จะซื้อเป็นของขวัญบ้านใหม่
น้องไม่ได้ไปไหนแล้วแหละ
ไปน้องไปน้องจะต้องเดินทางไป
<laughs>
<laughs> อยากว่ากูเพิ่งแกะ
เรียบร้อย เอาไปได้เลย ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวสี่ห้าปีเอามาเอามาคืน
อืม ได้เลย จริงๆต้องให้เครดิตของพี่คูณนะ เพราะหมาลูกโป่งอ่ะ มันก็คือคูณอ้วนจำเสื้อสกรีนโลโก้สีชมพูได้ไหม ที่เขียนเจฟคูนเจฟคูนคือ original ของหมาลูกโป่ง ถ้าดูอันนี้แล้วเดี๋ยวรอดูล่าสุด Uniqlo มีคอลเลกชันของเจฟคูน แล้วเราถ่ายเป็นเหมือนกึ่งศิลปะไป จริงๆน่าจะใกล้ลงแล้วลงอาจจะพอดีกัน ไม่ก็วันพรุ่งนี้น่าจะลง YouTube โอเคภารกิจเสร็จสิ้น วันนี้พี่จอร์จลาเลยแล้วกันครับ เพราะว่าพี่จอร์จก็วาดรูปแล้วทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแล้วเดี๋ยว
<laughs> ตื่นเร็วนี่คือแบบเสร็จตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยนะ
เออ จริงๆมันน่าจะมีของอีกอะที่ตกหล่นอยู่ข้างนอกอะเออ
ก็วันอื่นละกัน
เออเดี๋ยวพี่จอยค่อยๆไล่เคลียร์ไล่เก็บให้นะครับ Have a good day นะ see you tomorrow นะจ๊ะ บ๊ายบายนะ